สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน Indicator LunarDragon ดับเบิลยู พี นะครับ หลังจากที่ทาง Support นะครับได้ add นะครับ Indicator ให้แล้วนะครับ ก็ให้มาตรงนี้นะครับ เลือกที่ Indicator ด้านบน แล้วเลือกที่ Invite Only ด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า LunarDragon ดับเบิลยู พี กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับก็ Indicator ก็จะโชว์ขึ้นมาที่หน้าจอ ก่อนหน้าที่ไปถึงเงื่อนไขการเข้านะก็ให้ทำการ setting นิดหน่อยก่อนนะครับ โดยที่ชี้ที่ตรง Indicator นะครับ LunarDragon และกดที่ตรงฟันเฟืองนะครับ เลือกที่คำว่า wick นะครับ หรือคำว่าไส้เทียนถ้าเป็นภาษาไทยนะครับตรงนี้ไส้เทียน กดที่สีตรงนี้นะครับ แล้วก็ เลือกตรงนี้นะครับ ให้เป็นศูนย์ แล้วกดโอเคนะครับตรงนี้เราก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะอันดับต่อมานะครับ เป็นเงื่อนไขในการเข้า order buy นะครับ มาดูจุดนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ ให้รอเส้นกลางเป็นสีเขียวก่อนนะครับ พอเส้นกลางเป็นสีเขียวปุ๊บ อันดับที่สอง ให้รอสัญญาณนะครับ ขึ้นเป็น buy นะครับ หลังจากนั้นให้เรารอย่อแล้วก็ buy นะ เราดูอีกสักตัวอย่างนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเส้นกลางเป็นสีเขียว นะครับ มีสัญญาณขึ้น buy รอย่อแล้วก็เข้า buy นะครับ ถ้าเส้นกลางเป็นสีเขียวนะครับ ขึ้น buy รอย่อแล้วเข้า buy นะครับ ต่อไปนะครับเป็นสัญญาณ sell นะครับ เส้นกลางเป็นสีแดงนะเส้นกลางเป็นสีแดง เกิดสัญญาณ sell นะครับ เกิดสัญญาณ sell ตรงนี้ รอย่อแล้วเราก็เข้า sell ส่วน stop loss นะครับสำหรับฝั่ง buy นะครับฝั่ง buy เมื่อเราเข้า buy นะครับ เส้นกลางเป็นสีเขียวแล้วมีสัญญาณ buy stop loss ที่ low ก่อนหน้าได้เลยนะ low ก่อนหน้า หรือนะครับ เมื่อมีสัญญาณ indicator สลับสีนะส่วนนั้นถ้าเกิดเข้ามาแล้วนะครับ มีการสลับสีของ indicator เป็นสีแดงนะครับราคาไม่ไปไหนก็คือ sideway นะครับให้ออกก่อนนะให้ออกก่อน ส่วน ที พี นะครับเราออกที่ high ก่อนหน้าก็ได้นะครับที่ CHoCH ด้านบนนะครับหรือหรือว่าจะเป็น เมื่อสัญญาณ indicator สลับสีกลับมานะครับสมมติเข้าตรงนี้นะครับก็มาออกตรงนี้ได้เลยนะครับ ฝั่ง sell เช่นเดียวกัน อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เมื่อเราเข้า sell มาแล้วนะครับ ก็ให้ออกที่ high low ก่อนหน้านะอาจจะได้ตรงนี้นะครับคือ high low ที่สองตรงนี้ก็ได้นะหรือนะครับมีสัญญาณสลับสีก็เข้าตรงนี้แล้วเราก็ออกตรงนี้ได้เลยของเส้นกลาง